ครับผมสวัสดีครับวันนี้พี่ลุจะพามาต่อตัวต้านทาน ทั้งแบบอนุกรมและก็ขนาน ต่อตัวต้านทาน อนุกรมและก็ขนาน ต่อตัว ต้านทานวันนี้จะพยายามเขียนตัวหนังสือสวยๆนะครับผมต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมและก็ขนาน อ่ะจะแบ่งให้เห็นชัดเจนในหน้าเดียวเลยให้จบเลย อนุกรม ฝั่งนี้ แล้วก็ อ่ะแบ่งครึ่ง ขนานอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน ขนาน อนุกรมและขนานมันแตกต่างกันยังไงก็คืออนุกรมเนี่ย วงจรของเรา จะติดกันเพียงขาเดียว ขาเดียว ก็คือขาเดียวตรงไหนก็คือตรงนี้ไงติดกันขาเดียวคือตรงนี้ ตัวต้านทานก็คือตัว R เนี่ยนะที่หน่วยเป็นโอห์ม R ที่หน่วยเป็นโอห์ม แต่แสดงว่านี่ก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ส่วนแรงจ่ายของเราก็คือ V นี่คือ V รวมที่ออกฝั่งยาวเป็นบวกฝั่งสั้นเป็นลบ โอเค อ่ามาดูฝั่งขนานกันบ้าง ฝั่งขนานก็จะเป็นไงเมื่อกี้ติดกันขาเดียวคราวนี้ตัวต้านทานเราจะติดกัน สองขา สองขาแบบนี้ สองขายังไงอ่าเดี๋ยวเป็น อาร์ หนึ่งก่อนนี่เป็น อาร์ สอง นี่ก็เป็น V เหมือนเดิมยาวเป็นบวกสั้นเป็นลบ คราวนี้ ติดสองขายังไงก็คือนี่ไงสองฝั่งนี่ติดสองขาแบบนี้ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง จากกฎของโอห์มกฎของโอห์มคือ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะ V เท่ากับ ไอ อาร์ V คือศักย์ไฟฟ้า V คือศักย์ไฟฟ้าที่หน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้าที่หน่วยเป็นแอมแปร์ R คือตัวต้านทานที่หน่วยเป็นโอห์ม คราวนี้เราจะมา หาในเมื่อเรื่องนี้เป็นการต่อตัวต้านทานเราก็จะมาหา R รวมกันก่อน R รวม R รวมของอนุกรมเนาะอ่ะเดี๋ยวเขียนสวยๆ R รวมเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ได้เลย R รวมเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ได้เลยถ้ามีหลายๆตัวก็บวกไปให้หมด ส่วนของขนานก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วน R รวมเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งส่วน อาร์ สอง ถ้ามีหลายตัวก็บวกเรื่อยๆไปจนถึง อาร์ เอ็น ตอนนี้ R ได้แล้ว ต่อไปมาดู I มาดูกระแสไฟฟ้าก็คือตัว I I จะไหลออกจากแหล่งจ่าย แหล่งจ่าย V แบบนี้ I เป็น I รวมนะไหลออก ก็จะไหลผ่านมาไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆ มาเจอตรงนี้ก็กลายเป็นกระแสไฟฟ้าตัวที่หนึ่ง กระแสไฟฟ้าตัวที่สอง ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง สังเกตว่ามันไหลออกจากแหล่งจ่ายใช่ไหมไหลเหมือนน้ำเลยไหลออกจากแหล่งจ่ายฟืบ แล้วก็ไหลกลับมา ไม่ได้ไปแบ่งให้ใครไม่มีทางเลยมีทางช่องทางเดียวฟึบมีช่องทางเดียว เพราะฉะนั้น I รวมเท่าไหร่ ไอ หนึ่ง ก็เท่ากัน ไอ สอง ก็เท่ากันเพราะว่ามันไม่ได้แบ่งให้ใครนั่นเอง I รวม เท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง แล้วมาดูของ I ของขนานบ้าง I ของขนานเป็นยังไง I ออกจากแหล่งจ่ายเหมือนเดิมนี่คือ I รวมเหมือนเดิม พอมาเจอทางแยกเป็นไงเหมือนน้ำมันไหลเจอทางสองทางมันก็ต้องไหลไปหมดไหม ไหลหมดนี่ก็ไหลมา ตรงนี้กลายเป็น I หนึ่ง I สอง แต่สุดท้ายสายน้ำมันมาบรรจบกันเหมือนเดิม ไหลผ่านมาตรงนี้ฟืบ ข้างบนไหลผ่านมาตรงนี้รวมกันก็เท่ากับ I อะไรเหมือนเดิม เท่ากับ I รวมเหมือนเดิม ก็เลยจะได้ว่า I รวม เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง แล้วสุดท้ายเหลืออะไรเหลือ V ตัวเดียว V แต่ละเส้นมันเท่ากันเส้นนี้ เส้นนี้เส้นนี้ทุกเส้นมันเท่ากันเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่า V รวม เท่ากับ V หนึ่ง เท่ากับ V สอง V รวมเท่ากับ V หนึ่ง เท่ากับ V สอง อ่ะแล้วมาดูของฝั่งนี้ V ของฝั่งอนุกรม เหมือนกันทุกเส้นมันเท่ากันเส้นนี้ก็เท่าเส้นนี้ก็เท่าแสดงว่า V ที่มันคล่อมอยู่ อาร์ หนึ่ง เนี่ย กับ V ที่คล่อมอยู่ อาร์ สอง เนี่ย มัน รวมกันแล้วมันเท่ากับ V รวมนั่นเอง เพราะว่าเส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากันเนาะก็เอามาบวกกัน เพราะฉะนั้นจึงได้ว่า V รวม เท่ากับ V หนึ่ง บวก V สอง โอเค จบแล้วแต่ ถ้าดูแค่นี้ ไม่เข้าใจก็ต้องไปดูตัวอย่างสักสองตัวอย่าง สองตัวอย่างในที่นี้ก็คืออนุกรมหนึ่งอันแล้วก็ขนานหนึ่งอัน ดูตัวอย่างของวงจรอนุกรมก่อน วงจรอนุกรมอ่ะตัวอย่างของวงจรอนุกรม อ้าวแบตหมดหรือเปล่าเนี่ย แบตเตอรี่ต่ำ ไม่ได้ชาร์จ วงจรของอนุกรม ตัวอย่างของวงจรอนุกรมนะ ก็จะเป็น เอาตัว ต้านทานสักสามตัวแล้วกัน เยอะไปไหม ตัวต้านทานสักสามตัว หนึ่ง สอง สาม ตัวต้านทานสักสามตัว นี้ก็จะเป็น V เท่ากับสักสิบสองโวลต์ อาร์ หนึ่ง สักหนึ่งโอห์ม อาร์ สอง สักสองโอห์ม อาร์ สาม สักสามโอห์ม โอเค โจทย์จะให้หาอะไรบ้าง หา หาอะไรบ้าง หา R รวม I รวม V หนึ่ง V สอง แล้วก็ V สาม ก่อนอื่นสิ่งที่หาง่ายที่สุดก็คือ R อันนี้ที่ไหลออกมาเป็น I เนาะ หาง่ายสุดก็คือหา R รวมก่อน R รวมของอนุกรมนำมาบวกกันเลย ก็จะเป็นหนึ่งบวก สองบวกสามได้เท่ากับ หกโอห์ม เสร็จแล้วได้ R รวมหกโอห์ม ต่อไปอ่ะเขียนไว้ก่อนบนหัว ต่อไปมาหา I รวมจากกฎของโอห์ม V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหม เราให้ I อยู่คนเดียวย้าย R มาหาร V ก็จะได้ I รวมเท่ากับ V รวม ส่วน R รวม แทนค่าไป V รวมเป็น สิบสอง R รวมเป็น หก เพราะฉะนั้นได้ I รวมเป็น สอง แอมแปร์ ได้ สอง อันละ สอง แอมแปร์ และต่อไปหาอะไร หา V ที่คร่อมอยู่แต่ละตัว อ่ะ คร่อมอยู่ตรงนี้ V หนึ่ง คร่อมอยู่ตรงนี้ V สอง คร่อมอยู่ตรงนี้เป็น V สาม หาทีละตัว V หนึ่ง ก็ต้องเท่ากับอะไร I หนึ่ง คูณ อาร์ หนึ่ง แทนค่าไป I เท่าไหร่ อ่า เมื่อเรารู้ว่า I รวมเป็นเท่าไหร่ เป็นสอง แสดงว่า I หนึ่ง ที่ไหลผ่านมาตรงนี้ ก็เท่าไหร่ด้วย ก็สอง ไหลผ่านมาตรงนี้ก็ สอง I หนึ่ง I สอง I สาม เป็นสองหมดเลย เนี่ย ตรงเนี้ย I หนึ่ง เท่ากับ I สอง เท่ากับ I สาม หมดเลย ก็แทนค่าเข้าไป I หนึ่ง เป็น สอง คูณ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม อาร์ หนึ่ง เป็น หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สอง โวลต์ ต่อไปหา V สอง ก็เท่ากับ I สอง คูณ อาร์ สอง I สอง เหมือนเดิมเป็น สอง ส่วน อาร์ สอง เป็น สอง เนาะ ก็เป็น สอง สอง เป็น สี่ โวลต์ แล้วก็สุดท้าย V สาม เท่ากับ I สาม คูณ R สาม I สาม เป็น สอง R สาม เป็น สาม สาม สอง เป็น หก โวลต์ เสร็จแล้ว ก็มาเช็คคำตอบกันว่า V รวมทั้งหมดเนี่ย มันเท่ากับ V ที่ออกจากแหล่งจ่ายไหม ก็คือ หก บวก สี่ บวก สอง เป็น สิบสอง เพราะฉะนั้น ข้อนี้ตรวจคำตอบแล้วก็ถูกแล้ว โอเค เขียนไปว่า V เท่าไหร่บ้างเนี่ย V หนึ่ง เป็น สอง V สอง เป็น สี่ V สาม เป็น หก โอเค ผ่านไปสำหรับตัวอย่างของวงจรอนุกรม ไปดูวงจรขนานกันสักหนึ่งตัวอย่างละกัน ตัวอย่างของวงจรขนาน ตัวอย่างของวงจรขนานให้ตัวต้านทานสักเท่าไหร่ดี เมื่อกี้ไปสามใช่ไหม สามตัว คราวนี้ก็วงจรขนานก็สักสามตัวเหมือนกัน สามตัว วาดรูปสวยนะนี่ สวยไหมวะ สวยอยู่ โอเค มี V สัก สิบสอง เหมือนกัน สิบสอง โวลต์ อาร์ หนึ่ง เป็น หนึ่ง โอห์ม อาร์ สอง เป็น สอง โอห์ม อาร์ สาม อ่า อาร์ สาม เป็น อืม ถ้าเป็น สาม เลขจะไม่ลง อ่ะ พี่ขออนุญาตเอาเป็น พี่ลุขออนุญาตเอาเป็น สอง โอห์มละกัน จะได้คิดเลขง่ายๆ ไม่ได้ขี้เกียจนะ <laughs> โอเค คราวนี้ โจทย์จะให้หาอะไรบ้าง เหมือนเดิม หา R รวม I รวม I หนึ่ง I สอง แล้วก็ I สาม เป็นบวก เป็นลบ ไหลออกจากแหล่งจ่ายเป็น I เหมือนเดิมนะ I รวม คราวนี้เรามาหา R ก่อนละกัน หา R รวมก่อน ของขนานก็เป็นอะไร จำได้ไหม หนึ่งส่วน R รวม เท่ากับ หนึ่งส่วน R หนึ่ง เนาะ ส่วน หนึ่งส่วน R สอง ส่วน หนึ่งส่วน R สาม พี่ลุขออนุญาตแทนค่าไปเลย หนึ่งส่วนหนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง บวก หนึ่งส่วนสอง ทำส่วนให้เท่ากัน ก็คือคูณสองทั้งบนและล่าง สอง บวก หนึ่ง บวก สอง เป็น สี่ส่วนสอง หนึ่งส่วน R รวม เท่ากับ สี่ส่วนสอง แต่อย่าลืม แต่อย่าลืมกลับ R ขึ้นมาข้างบน ก็จะเป็น สองส่วนสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โอห์ม ได้แล้ว หนึ่งอัน ศูนย์จุดห้า โอห์ม ก็คือ R ได้แล้ว ศูนย์จุดห้า นะ เขียนไป ต่อไปหา I รวมเหมือนเดิมจากข้อที่แล้วเลย I รวมจากกฎของโอห์มอ่ะ V เท่ากับ ไอ อาร์ ย้ายข้างให้ I อยู่คนเดียวก็จะเป็น V ส่วน R I รวมก็เลยเท่ากับ V รวมส่วน R รวม ได้เท่าไหร่ล่ะ I รวมก็เลยเท่ากับ V รวมเป็น สิบสอง R รวมเป็น ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้น I รวมของเราได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แอมแปร์ ได้ ยี่สิบสี่ เสร็จปุ๊บก็เขียนไป ที่เหลือเหลือ I หนึ่ง I สอง I สาม ใช่ไหมเหลือ I หนึ่ง I สอง I สาม เหมือนเดิมใช้สูตรเดิม I หนึ่ง เท่ากับ V หนึ่ง ส่วน R หนึ่ง แทนค่าไป V หนึ่ง ทุกเส้นทุกทุกเส้น V เท่ากัน ทุกทุกเส้น V เท่ากันเพราะฉะนั้น V หนึ่ง V สอง V สาม เท่ากับ สิบสอง หมดเลยแทนค่าไปเป็น สิบสอง R หนึ่ง เป็นเท่าไหร่เป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้น I หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง แอมแปร์ ต่อไป I สอง ก็ต้องเท่ากับ V สอง ส่วน R สอง ใช่ไหม ก็จะเป็น V สอง เป็น สิบสอง ส่วน R สอง เป็น สอง แทนค่าไปก็เป็น หก แอมแปร์ สุดท้ายก็คือ I สาม เป็น V สาม ส่วน R สาม แทนค่าไป V สาม เท่าเดิมเป็น สิบสอง R สาม ก็เป็น สองอ่ะ สุดท้าย I สาม ก็เลยเท่ากับ หก แอมแปร์เหมือนกัน สุดท้ายมาตรวจคำตอบ I รวม มันเท่ากับ I หนึ่ง บวก I สอง I สาม ไหม ก็มีเท่าไหร่ สิบสอง แอมป์ หก แอมป์ หก แอมป์ รวมเป็น ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกแล้ว เดี๋ยวเขียนคำตอบไว้ก่อน I หนึ่ง เป็น สิบสอง I สอง เป็น หก I สาม เป็น หก นี่ก็คือ I หนึ่ง ไหลเข้าตรงนี้ I สอง แล้วก็ I สาม ไหลเข้าตรงนี้ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปที่ต่อตัวต้านทานทั้งอนุกรมและก็ขนานพร้อมตัวอย่างหนึ่งอัน อ่าไหนขอเช็คซิ ตัวต้านทาน อ่า อนุกรม อนุกรม ขนาน อ่า อนุกรม R ก็เอามาบวกกันเลยใช่ไหม I เท่ากัน V รวมเท่ากับ V หนึ่ง บวก V สอง ส่วนขนาน R นำมาเป็นเศษส่วนแบบนี้บวกไปเรื่อยๆ อย่าลืมกลับ R รวมขึ้นมาข้างบนแล้วกัน ส่วน I I รวมก็คือ I หนึ่ง บวก I สอง เท่ากับ I รวม ไหลเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้ สุดท้ายออกมารวมกันเท่าเดิม แล้วก็ V ของขนานเท่ากันทุกเส้น นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปได้เร็วๆนี้ครับผม สวัสดีครับ